สถานการณ์มินเม พระปกเกล้าเปิดไทม์ไลน์คาดต้นเดือนพฤษภาโหวตนายก
อืม
แต่ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งรับรองผลการเลือกตั้งได้ไหม กกตลุยไฟยี่สิบสองกุมภาลงคะแนนใหม่ ในพื้นที่คันนายาวไม่ใช่ทั้งเขตนะครับหน่วยเดียวในพื้นที่คันนายาวและจังหวัดน่านจังหวัดอุดร
ค่ะ
นะ หน่วยเดียวแต่ไม่ใช่ทั้งจังหวัด ส่วนปากเปราะใส่ร้ายไทยยึดพื้นที่กั้นรั้วเขมรโกหกข้ามโลก
อืม
พันหัวด้านบน ขวางคนกัมพูชากลับบ้านกตโต้ต้องคุยกันอีกหลายยกปัญหาไม่ได้จบง่ายๆ คือจะไปร้องแรกแหกกระเชอเวที ระดับโลกยังไงมันไม่มีผล
อืม
คือก็กลับมาคุยกับไทย
ทวิภาคี
เป็นเรื่องของสองประเทศ
ค่ะ
ท่าทีของไทยล่าสุดแต่ไทยเราก็จะใช้เวทีต่างประเทศในการสื่อสารเหมือนกันเพราะรัฐมนตรีต่างประเทศไทยก็จะเดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
ในอีกวันสองวันข้างหน้านี้อันนี้เป็นประเด็นข่าวบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่ก็โฟกัสไปที่เรื่องพรรคกล้าธรรมจะได้ร่วมรัฐบาลไหม
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสจะได้เป็นรัฐมนตรีไหม ก็มีทั้งกองเชียร์และกองแท็ก
พรรคอื่นก็เงียบๆไงก็เลยเป็นดราม่า
พรรคอื่นก็ไปลุ้นเรื่องเลือกตั้ง
ค่ะ
เป็นโมฆะบาร์โค้ด
ค่ะ
ส่วนพรรคส้มล่าสุดก็ ไม่ขอข้อมูลเลเซอร์ไอดีจากประชาชนแล้ว
เออ
ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดจับเท็จพรรคส้มที่ผ่านมาโกหกยังไง
ค่ะ
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีประกาศสำนักจุฬาราชมนตรีก็เป็นประกาศสำหรับพี่น้องมุสลิมนะครับ
ค่ะ
ประกาศจุฬาราชมนตรี กำหนดวันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดีสิบเก้ากุมภาพันธ์ครับ ก็คือวันนี้
ค่ะ
และเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ได้มีการ กล่าวเนื่องในโอกาสต้อนรับเดือนรอมฎอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นะครับ ก็สวัสดีพี่น้อง ชาวไทยมุสลิมและก็ในโอกาสนี้ส่งความปรารถนาดี เพราะว่านี่ก็คือเป็นวาระสำคัญของพี่น้องชาวมุสลิมครับในอันนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการ เผยแพร่คลิปเลยนะฮะเป็นคำอวยพรครับนี่นายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
ส่วนรัฐมนตรีซาบิดาไทยเศรษฐ์ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
ก็ได้อวยพรเช่นกันครับเนื่องในเดือน
เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอน
รอมฎอนอันประเสริฐส่งความปรารถนาดีและความห่วงใยอย่างจริงใจแด่พี่น้องชาวมุสลิมทุกท่าน ท่านรัฐมนตรีวัฒนธรรม ก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีพหุวัฒนธรรม ประเพณีของชาวพุทธประเพณีของพี่น้องมุสลิมรวมไปถึงพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนที่เพิ่งผ่านมาก็ตรุษจีน ก็เห็นความหลากหลายที่สวยงามในบ้านเรามันเนี่ยที่เป็นประเด็นข่าวว่าไปพูดไปพ่นอะไรที่เวที สหรัฐอเมริกาจริงๆเนี่ยเขาพูดเขาไม่ได้พูดบนเวทีให้สัมภาษณ์สื่อ
ค่ะ เออ
พูดง่ายๆก็คือจ้างล็อบบี้ยิสต์นั่นแหละ
ค่ะ
ในการเป็นเดินสายคือปกติมันก็จะต้องมีการจ้างล็อบบี้ยิสต์ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็คือให้สัมภาษณ์กับทางรอยเตอร์
ค่ะ
แล้วก็ บี บี ซี ไทยฮะก็ได้มีการเอาบางส่วนมานำเสนอแล้วก็ทำซับไตเติลแปลด้วย
ค่ะ
ว่าที่ ฮุนมาเน็ตให้สัมภาษณ์มีการพูดว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย คือเขาก็อ้างว่าไทยเราเนี่ย
Unfortunately,
ไปวางกำลังวางตู้คอนเทนเนอร์ล้ำแดนกัมพูชาเกินแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นด้วย
อืม ค่ะ
into Cambodian territory.
เนี่ย
Uh, in many areas, this is further beyond even Thailand's own unilateral uh, claim line, borderline. Uh, also, certain activities that have been uh, conducted by uh, Thai troops, such as the laying of containers, barbed wire to block the road, has caused hardship to our people. We have about eighty thousand people displaced, cannot go home now because of the blockage. So this is not an accusation, but it's a statement of the facts on the ground.
รอยเตอร์รายงานด้วยว่า ฝ่ายไทยระบุว่าไทยยังคงกำลัง
นี่เป็น บี บี ซี ไทยนะฮะที่เอาการให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์บางส่วน
อืม
เอามานำเสนอแล้วก็แปลเพื่อเห็นว่าฝั่งโน้นเนี่ยโจมตีไทยยังไง
อืม
ส่วนทางการไทย
ค่ะ
เมื่อวานนี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันว่ามันก็เป็นคำพูดของฝั่งกัมพูชาแต่ของไทยเรายืนยันเราทำตามกรอบข้อตกลงหยุดยิงทำตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วในกองทัพบกทันกระแสโค้ดคำพูดของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วฮะ
ค่ะ ไทยการทูตเหนือกว่า ถ้ากัมพูชาใช้เวทีนี้กล่าวหาหรือพาดพิงไทยก็พร้อมตอบโต้ ถ้ากลับไปกลับมาเมื่อไหร่จะเห็นความคืบหน้า สุดท้ายก็ต้องคุยกันสองฝ่าย ไม่มีประโยชน์ที่จะกดดันไทยในเวทีต่างประเทศค่ะ นี่คือท่านศรีหศักดิ์ค่ะ
ครับ แล้วอันนี้แหละที่มองว่าการทูตไทยเนี่ยเหนือกว่าเพราะอะไร กัมพูชาไปให้สัมภาษณ์สื่อ พยายามโจมตีแต่ในขณะที่ไทยเราก็พร้อมที่จะตอบโต้ชี้แจงแต่ ต่อให้กัมพูชาพูดอย่างเงี้ยกับเวทีโลก สุดท้ายต้องมาคุยกันสองฝ่าย
ไม่เปลี่ยนแปลงผล
พูดภาษาชาวบ้านไม่ต้องเป็นภาษาการทูตก็คือ มึงจะไปนินทากูให้คนอื่นฟังทำไมสุดท้ายมึงก็ต้องมาคุยกับกู อ่ะจบพูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน
ค่ะ
แล้วข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่ว่าไทยเราจะไม่สื่อสารตอบโต้สื่อสารชี้แจงเหมือนกัน
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์ก็จะเดินทางไปเข้าใจว่าไปสวิตใน
ดาวอส
วันวันสองวันเนี้ย
อ่า
แล้วก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะไปสื่อสารเหมือนกัน
ค่ะ
แต่สุดท้ายหลักใหญ่ก็คือต้องกลับมาที่ทวิภาคี แล้วตอนนี้ก็ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาทำหน้าที่แล้วไทยเราก็จุดยืนชัดเจนเดินหน้าเลิกแน่ เอ็ม โอ ยู ไม่ต้องกังวลเลิกแน่นะแล้วก็เดินหน้าตามนโยบายที่ประกาศเอาไว้อยู่ที่กัมพูชาสุดท้ายคุณต้องคุยกับเราสองคนน่ะคุณจะเอายังไง ส่วนที่คุณจะไปทำยังไงกับท่าเรือเรียมมันเรื่องของคุณ แล้วเราก็มีความสัมพันธ์อันดีกับสหรัฐด้วยกับจีนด้วย นั่นคือเรื่องของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นกัมพูชาเองก็ต้องประเมินตัวเองว่าจะเอายังไง โฆษกกองทัพบกนะในแฟนเพจทบชี้แจงกรณีนายกกัมพูชาให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศ ยืนยันไทยปฏิบัติตาม Joint Statement อย่างเคร่งครัดเห็นไหม
อืม
พร้อมหารือทวิภาคีเมื่อสถานการณ์ลดความตึงเครียดและพื้นที่มีความปลอดภัยครับ คือประเด็นแรกที่ฮุนมาเน็ต บอกว่าไทยกำลังยึดครองดินแดนของกัมพูชาอยู่ตั้งตู้คอนเทนเนอร์ลวดหนามเนี่ยส่งผลให้มีผู้พลัดถิ่นกว่า แปดหมื่น ไม่สามารถกลับบ้านได้
อืม
โฆษกกองทัพบกยืนยัน แต่ก็คือพันเอกพลตรีวินไทยสุวารี บอกว่ากัมพูชารู้อยู่แล้วว่าไอ้พื้นที่ดังกล่าวมันเป็นพื้นที่ประเทศไทย ในอดีตไทยเคยให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัย ที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในกัมพูชาเองมาพักพิงแต่พอสงครามเสร็จสิ้นประชาชนและทหารกัมพูชาไม่กลับขยายชุมชนลุกล้ำเขตอธิปไตยของไทยต่อเนื่อง ไทยก็ประท้วงเรียกร้องมาโดยตลอดแต่กัมพูชาเพิกเฉยไม่ยอมแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นคนกลุ่มดังกล่าวอย่ามาเรียกว่าคนพลัดถิ่น
อืม
แล้วที่นายกไปอ้าง แล้วก็ไปพูดให้ร้ายไทยเนี่ยไม่ถูกต้อง นั่นคือกลุ่มบุคคลที่ทำผิดกฎหมายลุกล้ำอธิปไตยไทยแล้วไทยพยายามใช้สันติวิธี
ค่ะ
มาโดยตลอด แล้วก็ประเด็นต่อมา ที่กัมพูชาอ้าง แต่ว่าการยึดครองดินแดนของไทยติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์ลวดหนามเนี่ยยืนยันว่าไทยเราทำตามข้อตกลงหยุดยิงในถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Statement อย่างเคร่งครัดข้อสองระบุเอาไว้ชัดเจนให้ทั้งสองฝ่ายคงวางกำลังที่มีอยู่ในพื้นที่ปัจจุบันหลังการสู้รบโดยไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังที่ตั้งอยู่เพิ่มเติมไม่รุกเข้าไปไทยเราก็ทำตามนั้น
อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแล้วจะให้ไทยเรายืนโด
ค่ะ
ให้ตกเป็นเป้าเหรอเราก็ต้องมีลวดหนาม
การเสริม
เราก็ต้องมีคอนเทนเนอร์เพราะมันมีกัมพูชามารื้อลวดหนามแล้วก็วางคอนเทนเนอร์แล้วล่าสุดก็เอาลวดหนามไปไว้บนคอนเทนเนอร์ด้วย
แนวป้องกัน ค่ะ
เดี๋ยวจะติดกล้องด้วยติดไฟด้วย กินหมูกระทะก็กินฝั่งไทย ลมมันพัดไปก็ช่วยไม่ได้อันนี้โฆษกไม่ได้พูดผมพูดเอง <laughs> เพราะเมื่อวานนี้คุณกันจอมพลังโพสต์คลิปกินหมูกระทะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่กัมพูชาไปพูดข้างเดียว แล้วยืนยันว่าไทยเราไม่มีวัตถุประสงค์จะไปละเมิดอธิปไตยไทย
อืม
สุดท้ายมีการตกลงหยุดยิงคงกำลังทหารตาม Joint Statement มันก็เป็นไปตามนั้น
ค่ะ
แล้วเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ก็เป็นมาตรการความปลอดภัยในพื้นที่ เพราะประชาชนกัมพูชารวมไปถึงทหารกัมพูชามักออกมายั่วยุ
อืม
ท่าทีแข็งกร้าว ส่วนประเด็นสุดท้ายที่นายกกัมพูชา บอกว่าให้ไทยเปิดโอกาสคณะ เจ บี ซี ก็คือกรรมาธิการชายแดนกัมพูชาเร่งแก้ปัญหาไทยเรายืนยันว่าเราก็มีเป้าประสงค์เช่นนั้น
ค่ะ
แต่หลังจากนี้ก็รอรัฐบาลชุดใหม่ แล้วก็สถานการณ์ในพื้นที่มันต้องลดความเป็นปรปักษ์ลงก่อน มันจึงพร้อมพูดคุยกันเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้รอรัฐบาลชุดใหม่ที่จะไปคุยไอ้ทวิภาคีเนี่ย
ค่ะ
แหมกัมพูชาเนี่ยรีบมากนะช่วงนี้เห็นไหม ที่ผ่านมา กี่สิบปีอะ
อืม
ช้าตลอดอะ
ค่ะ
แล้วพอทีอย่างเงี้ยรีบเลยถ้ารีบทำไมไม่คุยกันดีๆตั้งแต่ก่อนที่จะมาลุกรานประเทศไทย
ลูกเล่นตลอด
ส่วนนี้คือ สิ่งที่กัมพูชาพูดอะ ไทยเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางแล้วล่าสุดวางลวดหนามอีกชั้นหนึ่งก็เป็นประเด็นที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยใส่ใจอยู่ตอนนี้